สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai เดี๋ยววันนี้มาชมไม้ นะครับตกกระถางนะครับตกกระถางแบบ แต่วันนี้อยากจะคุยประเด็นเรื่องของ ไม้ที่เราไม่ได้เปลี่ยนดินมาประมาณนะครับโดยประมาณ7 ปี 7 ปีหรือมากกว่านั้นนะครับหรือมากกว่านั้นว่ามาดูซิว่าเครื่องปลูกข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเครื่องปลูกข้างในจะเป็นอย่างไรแต่ว่า ก่อนจะเปลี่ยนดินเนี่ยเดี๋ยวผมต้องคือผมริดใบวันนี้ริดใบนะครับ ให้แฟนผมริดใบไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคัดกิ่งนะครับคัดกิ่งแล้วก็ เข้าลวดนะครับเข้าลวดแล้วก็ เราก็มาทำการเปลี่ยนกระถางนะครับใส่กระถางจริงเลยนะครับใส่กระถางจริงๆเลยแล้วก็ นะเปลี่ยนดินนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆดูว่า ไม้ที่อยู่ในกระถางมาประมาณ7 ปีหรือมากกว่านั้นเนี่ยนะครับซึ่งไม่ได้เปลี่ยนดินเลยเนี่ย ภายในของกระถางและรากเนี่ยนะภายในของกระถางเนี่ยนะ รากที่อยู่ภายในกระถางเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดู แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ คุยเรื่องของรายละเอียดก็อย่างที่ นะครับอย่างที่บอกนะครับอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไว้นะครับ ซ้าย นะครับขวา นะครับแล้วก็ปลายยอดจบนะครับผมจะทำแบบนี้เหมือนกันทุกกิ่งเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ นะไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่ผมแก้ไขนะครับซึ่งปกติมันจะชี้เดนะครับชี้เดไปนู่นเลยก็คือตรงดิ่งชี้เดไปนู่นเลยนะครับแต่ว่าผมเข้าลวด นะครับเข้าลวดแล้วก็ให้ปลายเนี่ยล้อมาทางด้านหน้าเรา เห็นไหมครับ ไม้มันจะงุ้มเข้าไป นะไม้มันจะงุ้มเข้าไปแล้วออกมานะครับไม้ต้นนี้ก็ประมาณสัก 70% ได้นะครับก็ยังไม่จบ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนดินแล้วล่ะเพราะว่า มันนานเกินไปแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยววันนี้เรามาทำตัดแต่งนะครับซ้ายเห็นไหมครับซ้าย ขวา แล้วก็ปลายยอดจบ นะครับก็อย่างที่ผมทำเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เดี๋ยว ในกล้องนะครับเดี๋ยวในกล้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะโฟกัสเฉพาะกิ่งเนี่ยนะครับที่ผมจะทำการตัดแต่งแต่คืนนี้ก็คือต้องทำให้เสร็จทั้งต้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามารื้อดูกันว่าภายในกระถางเนี่ยราก ที่อยู่ในกระถางเนี่ย7 ปีเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาโฟกัสกิ่งนี้กันว่าเราจะตัดแต่งยังไงหลังจากที่เราลิดใบนะเสร็จแล้วนะครับ นะครับแน่นอนว่าท้ายคลิปนะของเราก็ จะมีคำถามแล้วก็ นะครับแล้วก็แจก ของรางวัลเหมือนเคยนะครับเหมือนเคยเมื่อคราวที่แล้วนะครับเมื่อคราวที่แล้ว นะเดี๋ยวผมจะมาทำตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะครับก็คือทั้งกิ่งเลยนะครับทั้งกิ่งเลยเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ถามนะครับถามแล้วก็ตอบนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เห็นมีนะครับยัง สงสัยตอบไม่ได้มั้ง <laughs> นะครับก็กระถางใบนี้ก็ยังอยู่นะครับกระถางใบนี้ก็ยังอยู่นะครับซึ่งก็หมายความว่าไลฟ์สด EP 3 นี้นะครับ ก็ จะได้กระถางใบนี้พร้อมทั้ง เพิ่มอีก1กระถางนะครับก็เป็นกระถางดินเผานะครับ2ใบเลยนะครับ2ใบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจาก ตอบ ที่ YouTube นะครับมาตอบที่ตรงไลฟ์สดเลยกันแล้วกันนะครับใครพิมพ์มาก่อนแล้วตอบถูกนะครับรับไปเลยฟรีนะครับกระถางนี้2ใบ ตรงไลฟ์สดนี่เลยกันแล้วกันนะครับทางเพจนี่แหละนะครับทางเพจเลยเดี๋ยวเอาไปเลยนะช่วยแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าอยากให้เพื่อนๆมาช่วยกันนะครับตอบ <coughs> คำถาม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งนี้กันเลย นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะดู นะครับตอนที่ ตัดแต่งนะครับ ตอนที่ตัดแต่ง ก็ อยากดูภาพชัดๆนะครับ ก็ต้องเข้าไปดูใน YouTube หลังจากการตัดต่อคลิปเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าภาพจะชัดกว่านะครับ มุมกล้องผมโฟกัสมาที่กิ่งนี้เลย นะก็แน่นอนครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งรายละเอียดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มั่วเลยนะครับ ไม่ได้มั่วเลยนะมี1 2 3ให้เห็นแบบชัดเจนเลย นะมีบางกิ่งที่เราจะต้องเข้าลวด นะครับ ปลายกิ่ง แล้วก็มีบางกิ่งที่จบแล้ว นะครับ รอรายละเอียด นะท้ายคลิป มีคำถามนะครับ เป็นคำถามง่ายๆนะครับ ถ้าคลิปนี้ นะครับ คลิปนี้ยังไม่มีคนตอบนะครับ ไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับ กระถางจะเปลี่ยนเป็น3ใบ <laughs> จะเพิ่มเป็น3ใบ เพราะว่าไลฟ์ครั้งนี้นะครับ เป็น2ใบนี้แล้วนะเป็น2ใบนี้ใครตอบได้เอาไปเลยนะครับ2ใบนี้เป็นกระถางดินเผานะครับ นี่ครับกระถางดินเผา สวยๆนะทำไม้จิ๋วนะครับทำไม้จิ๋ว สวยๆ มาเดี๋ยวเรามาทำงานกันตัดแต่งกิ่งแน่นอนครับ ที่ผมอยากจะทำให้เพื่อนๆได้ชม นะครับอย่างที่ผมเคยบอกอยู่ประจำนะครับ กิ่งมันจะต้องกว้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลายเรียวเล็กรวมทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งหมดเลยนะหมายความว่ามันก็ต้องมีเป็นแบบใบโพนะมี แขนงซ้ายมีกิ่งหลักนะครับ มีกิ่งหลัก มีแขนง นะครับทางด้านขวามือผมนะครับ แล้วก็มีแขนงทางด้านซ้ายมือผมนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็คือปลายกิ่ง ก็มีจะต้องตัดแต่งนะครับ ตัดแต่ง ครับ1แตก2อ่ะนะครับ1แตก2ทุกกิ่งเลย นะครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ ฟอร์มเต็มๆแบบนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากก็คือการตัดใบ นะครับ ตัดใบ ก็เล่นกัน1วันเต็มๆนะครับ1วันเต็มๆเลย นะครับ ตัดใบ พอตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เรื่องของรายละเอียดนะครับ เรื่องของรายละเอียดที่สวยงามเวลา <coughs> นะครับ เวลาใครได้ไม้ไปนะครับ หรือว่าใครรับช่วงต่อจากเราไปเนี่ยนะครับ นั่นก็หมายความว่าเวลาเขาลิดใบนะครับ เวลาเขาลิดใบเนี่ย เขาจะชื่นใจ <laughs> นะครับนะโมยะยะนะสวัสดีครับอาจารย์เพิ่งมาถามอะไรนอนั่นแน่ <laughs> ก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของบอนไซนั่นแหละครับ <coughs> นะครับถามเกี่ยวกับเรื่องของบอนไซ <coughs> ก็ใครตอบได้เป็นคนแรกนะครับ ก็ เอากระถางใบนี้ไปนี่ ตั้งโชว์ไว้ซะหน่อย ตั้งโชว์ไว้ซะหน่อย อ่ะตั้งไว้อย่างนี้เลยให้เห็นกันเลยนะครับ2ใบ <laughs> นะเดี๋ยวผมแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะครับคุยกับเพื่อนๆไปเรื่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบอนไซ มาครับเพื่อนๆนะครับกว่าจะได้เวลาทำต้นนี้ก็ ร่วมบ่ายสองเลยนะครับ อาจจะต้องปรับองศาต้นเล็กน้อยนะครับ ในกล้องเห็นเนาะ นะครับ อาจจะต้องปรับองศาต้นเล็กน้อย ก็ <coughs> มีกิ่งนี้นะที่ผมเขียงไปใหม่ นะเขียงไปใหม่ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ นะครับ ตรงช่วงตรงนี้ ตัดตรงนี้ทิ้งออกไป ตัดตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับ ก็ เดี๋ยวทำจังหวะตรงนี้ใหม่ทำจังหวะตรงนี้ใหม่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย ตำแหน่งตาก็บนล่างนะครับ บนล่างแน่นอนครับ ต้องแก้ไขใหม่นะเหมือนกัน นะก็แต่ก็โดยรวมกิ่งทุกกิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ชั้นล่างไล่ขึ้นมาเลยนะส่วนใหญ่ก็เกือบจบหมดแล้วนะครับ เกือบจบมาแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูรากนะครับ ข้างล่างกันที่ผมบอกกับเพื่อนๆว่าเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนดินมาประมาณสัก7 ปีแล้วนะครับ มันเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกัน ยกได้เลยนะครับ ดูโอ้โห คือประมาณว่า แทบจะไม่มีดินแล้วนะครับ แทบจะไม่มีดินหลงเหลืออยู่แล้ว มีแต่รากทางนั้นเลยเนี่ย รากเต็มเลย ไม่มีดินเหลือเลย แน่นอนผมก็จะตัด นะครับ ตัดตุ้มออกครึ่งหนึ่ง เนี่ยก็คือสภาพ ของภายในกระถาง ซึ่ง ไม่ได้เปลี่ยนดินมา ไม่ได้เปลี่ยน เครื่องปลูกมา อย่างที่บอกครับประมาณ7 ปีได้ มันยาวนานนะยาวนานแต่ว่าต้นไม้ก็อยู่ได้ นะไม่เป็นไร ก็เหมือนเดิมครับผมเปลี่ยนดินนะครับผมเปลี่ยนดินเนี่ยก็จะไม่ล้างราก ไม่ล้างราก ด้วยเหตุผล ดังที่เคยบอกไปแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆเมื่อคลิปก่อนนู้นนะครับเพื่อนๆก็ให้เหตุผลมัน นะครับ เหตุผลของการล้างราก นะครับเหตุผลของการล้างรากแต่ก็จากที่ผมดูแล้ว มันก็ยังไม่ใช่ เหตุผลอาจจะที่ผมอ่านดูนะครับมันก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่ดีที่สุดนะครับ นี่ โอ้โห มีแต่รากล้วนๆนะครับรากล้วนๆเลย แน่นตึบ เนี่ยก็จะเป็นตุ่มบางๆเงี้ยแล้วเราก็ นะครับใส่เปลี่ยนดินใส่กระถางได้เลย นะแล้วก็เดี๋ยวเอาดินหมกข้างบนตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็ปรับองศาต้นให้มันตรงๆนะครับ แล้วก็หมกข้างบนแล้วก็เติมข้างล่างตรงนี้มีมอสอยู่หน่อยๆนะครับก็ ช่างมัน <coughs> ออกมาสักหน่อยก็ได้นะเอามาโปะข้างบนกระถาง แค่นิดๆหน่อยๆแค่นี้ก็ เดี๋ยวก็เต็มแล้วนะครับมอส มาครับเพื่อนๆเอาหน้าไหนดีกระถาง เอาหน้าไหนดี เอาหน้านี้เนี่ยเอาหน้านี้ดีกว่านะผมชอบอะไรที่มันเป็นภาษาจีน ชอบออกแนวๆนั้น ด้านเป็นภาษาจีนโอเคโอ้โห นี่เพื่อนๆดูรากนะนี่ รากที่อยู่ในกระถางมา7 ปีอ่ะ โอ้โห ไม้มันก็อยู่ได้นะ ไม้ก็อยู่ได้แล้วก็โตได้แล้วผมก็สร้างมันเกือบจบได้อะ แต่ถ้าเกิดว่าผมยังปล่อยไปเรื่อยๆนะมันก็จบได้นะครับเนี่ย โหตะแกรงรูห่างจัง กระดาษรอง นี่เพื่อนๆโอ้โหแน่นอนจริง แม่พออยู่ในกระถางใบนี้แล้ว แจ่มไปเลย ดิน นะครับที่ผมใช้นี่ก็เป็นดิน มะพร้าวลูกเต๋านะครับมะพร้าวลูกเต๋า มะพร้าวลูกเต๋าหมัก นะผสมกับใบก้ามปูใบช้ำฉาเรานี่แหละ นะครับ แล้วก็เอามาร่อนแล้วก็เอามาใช้ ถามว่าถ้าเราไม่ร่อนดินเนี่ยใช้ได้ไหม มันก็ได้นะครับมันก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเครื่องปลูกมันจะย่อยไหว นะพอเครื่องปลูกย่อยเนี่ยไม้ที่เราปลูกมันจะทรุด นะทรุดงี้ดีกว่านะครับมันก็ถึงแม้ว่าจะทรุดก็ทรุดน้อย นะทรุดน้อยก็ผมก็จะกดให้แน่นนะ เพื่อว่าป้องกัน นะป้องกันไม้ทรุด สูงไปหน่อย
ฮัลโหลจ้า จ้า จ้า เออบ้านของยาย
มันหมกบนไม่ได้นะครับเพื่อนๆมันหมกบนไม่ได้ นี่ประมาณอย่างนี้เลย
น้ำมันมา เออ เอาเรื่องเนี่ยเลยมาได้ไหม
โอเคนะครับแล้วก็เติมดิน นะครับใส่ดินแย่ให้มันครบทุกอนูไปเลย
พี่ไม่ค่อยได้เข้าร้านแล้ว
นะครับก็เป็นอันเสร็จขั้นตอน เปลี่ยนดิน นะครับเข้าลวดคัดกิ่งแต่งกิ่ง สำหรับ เพมหน้า นะครับรากยง นะครับแถมตกกระถาง กันแบบมันๆไปเลยนะครับไล่ขนาดกิ่งทำรายละเอียดกันแบบ สวยๆนะครับ นะทำรายละเอียดกันแบบสวยถ้าเราทำรายละเอียดกันแบบสวยๆนะครับมันก็ไม้มันก็สวยนะครับไม้มันก็สวย ก็คลิปนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ไม้ อยู่ในกระถางนานๆแล้วจะเป็นอย่างไร นะครับถอดกระถางให้กับเพื่อนๆดูไปเรียบร้อยนะครับว่ารากที่เขาม้วนอยู่ ในกระถางเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับไม้เขาอยู่ได้ไหมได้ครับได้7 ปีครับเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางวันนี้แหละครับ <coughs> แล้วก็ใส่กระถางจริงไม้ไซส์นี้นะครับใส่กระถางจริงได้นะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างใหญ่ ก็ใส่กระถางจริงได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม้จิ๋วๆนะครับใส่กระถางจริงนี่ต้องทำคอนโดนะต้องทำคอนโดถ้าอย่างนี้ง่ายๆนะครับได้สบายๆนะครับก็แวะเอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับลีลาของไม้ตกกระถาง นะครับก็อยู่ที่เราดีไซน์นะครับ จีบได้นะครับต้นนี้จีบได้จีบได้ 4,500 บาทจีบได้ <laughs> นี่ โอเคนะครับทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ